สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมารีวิวตุ๊กตาของเรานะเป็นตุ๊กตาเอลซ่าค่ะ มาจาก ประเทศญี่ปุ่นค่ะ เอามันมืดนะคะเดี๋ยวจะเปลี่ยนมุมใหม่ค่ะ จะเป็นเอลซ่าตอนเด็กค่ะ เดี๋ยวนะ เอลซ่าตอนเด็กนะคะ จะมีชุดแบบนี้นะเราแกะไปแล้วนะ มือไม่ค่อยนิ่งอ่ะ มัน นั่นอีกแล้วก็ช่างนะคะต้องขอโทษด้วยที่ ใส่มันไม่ให้นั่นนะ กล่องข้างหลังมันก็จะเป็นแบบนี้นะ กล่องใหญ่มากเลยนะ เดี๋ยวนะ มาแกะกัน แกะแล้ว นะ จะประมาณนี้นะผมเขาก็จะนิ่มๆนะคะ จะเอาออกมาได้นะแต่เราไม่เอาออกมาให้ดูนะ เพราะผมเขาจะเป็นผมถักเปียนะคะ ผมถักเปียดูข้างๆได้นะคะ เขาจะมีหูเขาด้วย แล้วก็จะมีโอลาฟค่ะโอลาฟมันจะเป็นนิ่มๆนะ แต่มันไม่ใช่สกุชชี่ อันนี้อยู่ในกล่องนะเราเอามือเข้าไปในกล่อง นะคะ จะเป็นโอลาฟนะอุ้ยตาย เราดูละครดูนะ อันนี้ซื้อมาจากญี่ปุ่นค่ะ ไม่แพงเท่าไหร่นะเพราะว่าอันนี้มันเป็นเวอร์ชันญี่ปุ่นไง ก็ <coughs> 1,320 บาทใช่ไหม ใช่แล้ว
3,700 เยน
เอ้ย 3,700 เยนค่ะ <laughs> ต้องขอโทษนะคะ พูดผิดนิดหน่อยค่ะ <coughs> ก็ถ้าเงินไทยก็เท่ากับ820 บาท ถ้าขายอยู่ไทยเนี่ยมันจะแพงไปนะคะมันจะประมาณ 6,000 บาทนะคะ <coughs> นี้ซื้อมาจากญี่ปุ่นนะ ก็สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แหละนะคะก็ บ๊ายบายนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe กันเยอะๆนะอันนี้เราถ่ายตอนกลางคืนนะบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายแล้ว